เวลาเราทำเนี่ย เราทำระบบฟาร์มเทคนิคน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย นะครับ เรามีถังแม่ใบหนึ่ง นะครับถังแม่คืออะไรเนี่ยพวกเราทบทวนเมื่อวานแล้วกันนะอาจารย์ไม่อยากจะทบทวนละ เรามีถังแม่ใบหนึ่งถังลูกคือถังปลูกเนี่ย นะ ควรจะมีถังลูกเนี่ยไม่เยอะ ถังแม่ใบหนึ่งแล้วควรจะมีถังลูกเนี่ยไม่เยอะเพราะถ้าเราต่อเป็นแถวต่อนึกภาพออกไหมนึกภาพออกไหมสมมติเรามีถังแม่อยู่ตรงกลางแล้วมีถังลูกเนี่ยออกไปเนี่ย10ถังถังด้านซ้ายออกไปอีก10ถัง20ถังเนี่ยถามว่าระบบทำงานไหมคำตอบคือทำงาน น้ำขึ้นน้ำลงทำงานไหมทำงาน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือว่าในถังลูกที่เป็นถังปลูกเนี่ยน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยจะไม่เท่ากันระดับน้ำจะไม่เท่ากันและน้ำขึ้นน้ำลงในถังก็จะไม่พร้อมกัน ซึ่งมันก็จะส่งผลให้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกในฟาร์มเนี่ย นะการปลูกในฟาร์มเนี่ยผลผลิตเนี่ยจะโตเนี่ยไม่เท่ากัน นะเติบโตไม่เท่ากันดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือผู้นักออกแบบหรือผู้วิศวกรหรือลูกศิษย์คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยอาจารย์ก็พยายามสอนให้พวกเราเนี่ย พยายามจะทำให้ระบบน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย ในฟาร์มเราเนี่ยต้องขึ้นพร้อมกันและลงพร้อมกันให้ได้ ให้พร้อมกันอย่างนั้นได้ถ้าเราทำอย่างนั้นได้เนี่ย พืชที่เราปลูกอยู่ในฟาร์มเราปลูกเป็นล้านล้านต้นเนี่ยไม่ใช่ว่า บางที่ปลูกนะครับต้นเล็กๆเลยในฟาร์มเดียวกันเนี่ย ในโรงเรือนเดียวกันเนี่ยเล็กๆบางที่ก็โตขึ้นอะไรเงี้ยไม่ได้มันต้องโตเท่ากันหมดสวยงามนะครับมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็เลยเริ่มออกแบบ เป็นครั้งแรกของโลกนะครับเป็นครั้งแรกของโลกว่าทำอย่างไรที่เราต้องการให้ระบบน้ำขึ้นน้ำลงในฟาร์มในแปลงเราเนี่ยเท่ากันไม่ว่าจะถังแม่ใบหนึ่งแล้วถังลูกจะเป็นร้อยๆใบเนี่ยน้ำขึ้นน้ำลงจะต้องเท่ากันถ้าเท่ากันแล้วการเจริญเติบโตมันต้องเท่ากัน common sense นะเพราะฉะนั้นมันเป็นอย่างนั้น นั่นคือที่มาของวันนี้นะครับที่อาจารย์จะกำลังจะเริ่มคุยให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบนะแล้วคงจะเป็นทั้งสัปดาห์นี่แหละไม่รู้จะทันจะหมดหรือเปล่านะการออกแบบ ระบบน้ำขึ้นน้ำลง Aeroponics เทคนิคน้ำขึ้นน้ำลงโดยใช้ตัวไซฟอนเบลนะครับแต่เป็นระบบที่สามารถจะทำให้ น้ำขึ้นน้ำลงในฟาร์มเนี่ยเท่ากันหมด นะเท่ากัน 100% เท่ากัน 100% ไอ้แปลงตัวนี้อาจารย์ตั้งชื่อว่าเป็นการออกแบบแปลงแบบวงกลม